พิเศษเพิ่มไปอีกสำหรับแฟนๆ ยี่สิบสาม Mania เท่านั้น กับโปรโมชั่น สอง ต่อเพียงใส่โค้ด เอช เอส Mania ต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าราคาปกติ ต่อที่ สอง ทุกการสั่งซื้อขอเน้นเลยว่าทุกการสั่งซื้อทั้งสินค้าราคาปกติและสินค้าลดราคา เพียงใส่โค้ดก็รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษทุกเดือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เรามาต่อที่เกมที่ สอง ของวันนี้นะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา สอง คนจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ยังไงคนที่เพิ่งเริ่มติดตามพวกเรา สอง คนเนี่ยช่วยกด sub เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ จะได้มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันครับ เรามาเข้าสู่เกมที่ สอง ของวันนะครับนั่นคือทีมพลังหนุ่มครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเดินทางไปเยือนพญากวางครับ giannis อันเทโตคุมโปกับมิลวอกกี้บัคส์ครับ
สำหรับเกมวันนี้ค่ะ Milwaukee Bucks เนี่ยจะยังคงไม่มีตัวหลักอย่าง Jrue Holiday เนื่องจากมีอาการเจ็บข้อเท้านะคะ Brook Lopez มีอาการเจ็บหลังค่ะ ส่วน Donte DiVincenzo ค่ะ ตอนนี้ก็พักฟื้นจากการผ่าตัดข้อเท้า ทางทีมเนี่ยเลยใช้จอชฮิลกับแพทคอนตันขึ้นมายืนเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก ในขณะที่ทาง Minnesota Timberwolves เนี่ยอยู่กันครบถ้วนเลยนะคะ เปิดเกมมาเป็นฝูงหมาป่าที่ออกไล่ล่าฝูงกวางป่า ยิงดีกันเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นวงในแล้วก็วงนอก Big Three ของพวกเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น D'Angelo Russell เจ้า kat karl Anthony Town หรือว่าจะเป็น Anthony Edwards นะคะทำได้ดีค่ะทั้งสามคนเนี่ยทำแต้มกว่า
อืม
สอง หลักในขณะที่ giannis ยังคงทำอะไรไม่ได้มากนะคะ จบ quarter แรกค่ะ เป็น Milwaukee Bucks ที่ตามอยู่ สิบ แต้ม เปิด quarter ที่ สอง มาค่ะ ฝูงหมาป่านี่ก็ยังคงทำได้ดียังคงไล่ล่าอยู่นะคะ run ออกไปก่อน สิบต่อศูนย์ ค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยนำห่างออกไปกว่า ยี่สิบ แต้ม giannis ค่ะเริ่มโจมตีวงในแบบที่ไม่มีใครหยุดอยู่เลยนะคะ แต่ปัญหาก็คือผู้เล่นคนอื่นในทีม Milwaukee Bucks ค่ะไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นมาช่วย giannis ทำแต้มได้ถึงสอง
อืม
หลัก จบครึ่งแรกค่ะ Milwaukee Bucks ยังคงตามอยู่ แปด แต้ม เปิดครึ่งหลังมาค่ะ Milwaukee Bucks ก็พยายามเดินเครื่องไล่ตาม แต่ด้วยความที่ไม่มีใครเนี่ยสามารถก้าวขึ้นมาช่วย giannis ได้เลย Bucks พยายามไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน Wolves เนี่ยยังคงมีเกมที่ดีกว่า แต่แล้วค่ะ Bucks ที่ดูจะหมดหวังก็พยายามสู้อย่างสุดใจทั้งวงในแล้วก็วงนอกทุกคนเนี่ยสู้เท่าที่ตัวเองจะทำได้ พยายามเสริมให้กับ giannis แบบสุดๆแล้วแต่ก็ไม่ไหวค่ะ Big Three ของ T'Wolves เนี่ยมาดีจริงๆ สามารถเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Milwaukee Bucks ได้พญากวาง giannis อันเทโตคุมโป สี่สิบ แต้ม สิบหก rebound เจ็ด assist ทำทุกอย่างให้กับทีมแล้วนะคะ ทั้ง สอง แล้วก็ สาม คะแนนเข้าที่มากๆ kris middleton สิบหก แต้ม ห้า rebound ห้า assist กับอีก สาม steal วันนี้เครื่องไม่ติดค่ะ มาช่วงท้ายเนี่ยก็สายไปหน่อยแล้ว Minnesota Timberwolves ได้ D'Angelo Russell ยี่สิบเก้า แต้ม ห้า rebound หก assist วันนี้ทำแต้มดีมากอ่ะ karl anthony town ยี่สิบห้า แต้ม สาม rebound ห้า assist field goal ดีทั้ง สอง แล้วก็ สาม คะแนน anthony เอ็ดเวิร์ด ยี่สิบห้า แต้ม เจ็ด rebound สาม assist แม้การยิงภาพรวมจะไม่ดีอ่ะ แต่โจมตีห่วงอย่างต่อเนื่องมาก จบเกม T'Wolves บุกเอาชนะ Milwaukee Bucks คาบ้านเลยค่ะ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยแปด
Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าการที่พวกเขาขาดจรูฮอลิเดย์กับบรูคโลเปสไปเนี่ยเนื่องจากอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันมีผลกับเกมของพวกเขายังไง ทีมของพวกเขาไม่มีคนที่คอยป้องกันวงนอกนะครับก็เลยโดนดีแองเจโลรัสเซลเนี่ยเปิดตัวด้วยความร้อนแรงมากๆ ในวงในที่ขาดบรูคโลเปสไปครับคนที่จะต้องมาชนกับ karl anthony town เนี่ยครับมันก็เลยกลายต้องมาเป็น giannis อันเตโตคุมโปหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเขาก็ยังคงเสียเปรียบนะครับเพราะว่ารูปร่างของเจ้า kat เนี่ยก็ถือว่าใหญ่กว่าแล้วก็ได้เปรียบ giannis ในจุดนี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ giannis อันเตโตคุมโปเนี่ยก็ยังคงแสดงให้พวกเราเห็นนะครับความแข็งแกร่งความยอดเยี่ยมในการเล่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นการไล่ทะลวงห่วงนะครับนี่คือจุดหลักจุดแข็งของเขาอยู่แล้ว แต่ยังมีการยิง สาม คะแนนมีการยิงระยะกลางที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดเขายังคงดำเนินต่อไปได้แบบนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าทั้งลีกเนี่ยอยู่ในอันตรายแล้วล่ะครับเพราะว่าพญากวางคนนี้เนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน เพื่อนๆดูนะครับวันนี้เนี่ยเขากดไป สี่สิบ แต้ม สิบหก rebound กับ เจ็ด assist ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดมากๆนะครับนี่คือการทำแต้มที่มากที่สุดของตัวเองในต้นฤดูกาลเท่านั้นเอง ในยามที่ giannis ทะลวงห่วงแบบนี้เนี่ยยังคิดไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีวิธีไหนที่จะมาหยุดพญากวาง giannis ได้ นอกจากการรวบเข้าฟาวล์หรือว่าจะเป็นการตัดฟาวล์แรงๆเนี่ยไม่งั้นหยุดไม่อยู่จริงๆครับน่ากลัวมากๆเลย แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าวันนี้เนี่ยตัวของ giannis เนี่ยเขาลงสนาม สามสิบสี่ นาที ห้าสิบสาม วินาทีนะครับยังไม่ถึง สามสิบห้า นาทีดี เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ สี่สิบ แต้ม สิบห้า rebound ห้า assist เป็นเกมที่ สอง ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาแล้วนะครับในรอบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่ สอง คนเท่านั้นนะครับที่สามารถทำระดับแบบนี้ได้นั่นคือเดมาคัสคาซินครับแล้วก็โจเอมบีดแต่ สอง คนนั้นเนี่ยทำได้แค่คนละครั้งนะครับ giannis เนี่ยสามารถทำได้แล้วถึง สอง ครั้ง การทำลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยนอกจากความมุ่งมั่นความตั้งใจแล้ววันนั้นเนี่ยจะต้อง peak มากๆนะครับไม่งั้นไม่สามารถทำได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของคู่หูของเขาครับอย่าง kris middleton เนี่ยถือว่าเป็นปัญหามากๆ ในเกมวันนี้เนี่ยในช่วงต้นเกมในช่วงครึ่งแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้มีบทบาทในการเล่นเกมบุกสักเท่าไหร่เลยนะครับกลายเป็นเน้นจ่ายซะมากกว่าและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยก็ทำไม่ค่อยจะได้ ตัวของเขาต้องพยายามมีบทบาทในการเล่นเกมบุกมากกว่านี้มีการพยายามยิงมากกว่านี้ครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับมาในช่วงท้ายเนี่ยช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันก็ไล่ไม่ทันแล้วจริงๆแม้จะพยายามยังไงก็ตาม เขาจะต้องขึ้นมาเสริม giannis แต่เร็ววันมากกว่านี้ครับโดยเฉพาะในยามที่ไม่มีทั้งจรูฮอลิเดย์ไม่มีทั้งบรูคโลเปสแบบนี้แพทคเนตันกับจอชฮิลครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเนี่ยวันนี้ก็ยังถือว่ากลางๆทรงๆนะครับการยิงในภาพรวมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่ถึงเคยบอกเพื่อนๆอย่างครับว่าแพทคเนตันเนี่ยเหมาะจะเป็นตัวสำรองมากกว่าครับเป็นตัวสำรองทีเด็ดเขาลงมาปุ๊บเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกมได้ดีกว่าในยามที่เขายิงเป็นตัวจริงลักษณะแบบนี้ชัดเจน มากๆ ในส่วนของตัวจริงเนี่ยถ้าเกิดไม่นับ giannis กับ kris middleton ก็มีแค่เกรสันแอลเลนคนเดียวครับที่สามารถทำแต้มได้ถึง สอง หลัก ที่เหลือในทีมเนี่ยไม่สามารถทำได้เลยนะครับทัพสำรองในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายครับบ๊อบบี้พอร์ทิสในวันนี้ถือเป็นเกมเปิดตัวของเขาในฤดูกาลนี้นะครับและก็เป็นอย่างที่คิดครับก็คือสภาพร่างกายแล้วก็การเล่นต่างๆเนี่ยมันยังคงไม่เข้าที่ครับต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่ก็เชื่อว่าพอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็น่าจะค่อยๆเข้าที่มากขึ้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นขวัญใจของแฟนๆ เราต้องมาติดตามชมกันต่อครับหลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับพวกเขาจะได้พัก สอง วัน ก่อนที่จะรอรับการมาเยือนของซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับเช้าวันอาทิตย์เจ็ดโมงมาดูซิว่าพวกเขาจะแก้ตัวเกมในวันนี้ได้หรือเปล่าครับหันไปดูในส่วนของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟกันบ้างครับสำหรับรายชื่อ เจ็ดสิบหก สุดยอดผู้เล่นตลอดกาลของทั้ง เอ็น บี เอ นะครับในการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของพวกเขา จริง ๆ แล้วเนี่ยก็มีตำนานของทีมนะครับที่ชื่อว่าเควินการ์เน็ตครับที่ติด แม้ว่าตัวของเควินการ์เน็ตเนี่ยเขาจะไปสร้างชื่อไปคว้าแชมป์กับบอสตันเซลติกส์ก็ตาม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยตำนานของเควินการ์เน็ตเนี่ยเขาเริ่มต้นที่มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับคว้า เอ็ม วี พี พาทีมเนี่ยเข้าสู่นัดชิงสายต่อสู้กับ แอล เอ Lakers แม้จะแพ้ก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่ในช่วงหนึ่งเลยนะครับเป็นช่วงที่แบบโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยในตอนที่มีเควินการ์เน็ตอยู่ในทีม ก็ขอแสดงความยินดีกับตัว เค จี ด้วยครับและสำหรับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟชุดนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมอันดับ สาม ร่วมนะครับที่มีอายุเฉลี่ยของผู้เล่นเนี่ยน้อยที่สุดของลีกครับนั่นคือ ยี่สิบสี่จุดห้า ปี แต่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับพวกเขาแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยมุ่งมั่นแค่ไหนตั้งใจแค่ไหน และที่สำคัญครับพวกเขาสามารถแก้ไขในเกมแย่ๆที่ผ่านมาครับที่พวกเขาดันไปแพ้นิวออร์ลีนเพลิแกนส์อย่างที่ไม่ควรจะแพ้ครับวันนี้เนี่ยตั้งแต่ tip off นะครับตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มทำการแข่งขันเลยเนี่ยพวกเขาโฟกัสแล้วก็มุ่งมั่นมากๆมีการยิง field goal ระดับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแทบจะไม่พลาดเลยนำโดย Big Three ของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็น karl anthony town ดีแอนเจโลรัสเซลแล้วก็ anthony เอ็ดเวิร์ดโดยเฉพาะดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยในเกมวันนี้เปิดหัวมาเนี่ยโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการข้ามการสร้าง play กับเพื่อน และที่สำคัญครับเจ้า kat karl anthony town ครับในฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดเหลือเกินนะครับเป็นการเปิดตัวฤดูกาลที่ดีมากๆ เพื่อนๆใช่ไหมครับว่าในช่วง สี่ เกมนี้เนี่ยรวมเกมนี้ด้วยเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นนะครับ ยี่สิบแปด แต้ม เจ็ดจุดสี่ rebound แล้วก็ สี่ assist ด้วยการยิง สาม คะแนนลงเฉลี่ยนะครับเกมละ สามจุดสาม ลูกต่อเกม นี่คือเซนเตอร์ยุคใหม่อย่างแท้จริงเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การสร้าง play กับเพื่อนการยิงวงนอก ถือว่า karl anthony town เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่แค่การยิงแบบซี้ซั้วด้วยนะครับเป็นการยิงที่มีประสิทธิภาพสูงส่งมากๆ field goal เฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่ยิงดีมือไม้ในสัมผัสการสัมผัสวางบอลการยิงระยะกลาง สาม คะแนนดีไปหมดเลยครับนี่คือการออกตัวที่ดี และที่สำคัญครับ anthony เอ็ดเวิร์ดครับอดีต draft อันดับหนึ่งอีกหนึ่งคน ในฤดูกาลนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจสภาพร่างกายนี่คือฟิตพร้อมมากมายเลยครับแม้ว่าวันเกมวันนี้เนี่ยการยิงในภาพรวมทั้งหมดของ anthony เอ็ดเวิร์ดอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับไม่ว่าจะเป็น สอง คะแนนหรือว่า สาม คะแนนก็ตาม แต่ในยามที่เขาเข้าไปลุยวางปากห่วงหรือว่ายัดห่วงต่างๆเนี่ยอันนี้นี่คือเชื่อใจได้เลยเพราะว่าพลังกระโดดนี่คือสุดยอดเหลือเกินครับทั้ง สาม คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญอย่างยิ่งมากๆนะครับที่ทำให้ทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยออกตัวฤดูกาลชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เป็นการเปิดตัวที่ดีม มากๆครับในส่วนของ Jarred Vanderbilt นะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริง และวันนี้ก็ทำได้ดีครับเป็นการทำ double double นะครับสิบ แต้มกับ สิบสาม rebound นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีมีค่าให้กับทีมมากๆ ในส่วนของคนอื่นๆครับก็คือทรงๆครับเสริมบทบาทให้กับ
อือฮึ
Big Three ทั้ง สาม คน แต่ในเกมวันนี้เนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับสำหรับ Big Three ของพวกเขาครับขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเล่นกันต่อไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ จริงค่ะ
เชื่อว่า T'Wolves เนี่ยดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นทีมม้ามืดในฝั่งตะวันตกเข้าสู่เพลย์ออฟก็เป็นไปได้นะครับสนุกเหลือเกินสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาก็จะได้พัก
อืมค่ะ
สอง วันเช่นเดียวกันครับก่อนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเดนเวอร์นักเก็ตส์นะครับทีมที่ยังคงไม่มี
อือฮึ
เอ็ม วี พี นิโคลาโยคิชครับเขาน่าจะยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับโชคดีนิดนึงที่ตัวของนิโคลาโยคิชเนี่ยไม่เจออาการบาดเจ็บหนักนะครับไม่มีความเสียหายของเส้นเอ็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นข่าวดีมากๆของเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับเรามาดูกันซิว่าทีมพลังหนุ่มอย่างมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟจะสามารถเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตส์แล้วก็มีสถิติที่ดีต่อไปหรือเปล่าเช้าวันอาทิตย์นะครับแปดโมงห้ามพลาดครับ
อือฮึ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets เอาชนะ Orlando Magic หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด Washington Wizards เอาชนะ Boston Celtics หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด Toronto Raptors เอาชนะ Indiana Pacers หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อย Atlanta Hawks เอาชนะ New Orleans Pelicans หนึ่งร้อยสอง ต่อ เก้าสิบเก้า ปิดท้ายกันที่ สอง คู่พลิกล็อก Cleveland Cavaliers เอาชนะ แอล เอ Clippers เก้าสิบสอง ต่อ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ปวดใจเหลือเกินค่ะ โอ เค ซี Thunder เอาชนะ แอล เอ Lakers หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้สามารถคุยกับพวกเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้ subscribe มุ่งหน้าสู่แสน sub กันดีกว่าค่ะ subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ